จากฝั่งสหรัฐอเมริกา นะฮะเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี โดยให้ลูกสาวนะฮะของอดีตประธานาธิบดีนะครับ ดูริโก ตูเตอร์เต้เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดี นะครับเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นนะสื่อนอกกำลังวิเคราะห์นะครับตามโพลต่างๆสื่อนอกกำลังจับตามองว่าลูกสาวทักษิณชินวัตร นะครับซึ่งบิดาลี้ภัยจากกรณีการทุจริตคอร์รัปชันถึง ยี่สิบสอง คดีนะฮะเขามองว่าอาจจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศและในประเทศที่เกี่ยวข้องกับพวกเราเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันครับ ผู้นำญี่ปุ่นนะฮะก็เยือนโซลนะฮะกระชับความสัมพันธ์รับมือภัยคุกคามจากโสมแดงแล้วก็ปักกิ่ง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีฟูชิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นนะเดินทางไป เกาหลีใต้นะครับเพื่อพบกับประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ได้กระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติท่ามกลางภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์จากเปียงยางและอ้างสิทธิอย่างกว้าง ขวางขอไปฮะอ้างสิทธิอย่างก้าวร้าว ขึ้นของทางจีน นะครับในขณะที่ มือปืนฮะบุกเดี่ยวกราดยิงในเท็กซัสปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตแปดรายนะครับตำรวจวิสามัญคนร้ายเสียชีวิต สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ามือปืนบุกเดี่ยวกราดยิงในศูนย์การค้าที่มีผู้คนหนาแน่นนะครับ ทางเหนือของ ดักลาส ทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อยแปดคนได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน และตัวมือปืนเองก็ถูกตำรวจวิสามัญ นะครับในขณะที่ บี บี ซี รายงานจังหวัดมาร์กนะครับร้อนสุดของไทย อุณหภูมินะฮะ เวียดนามสูงสุดเป็นประวัติการณ์ สภาวะอากาศในเวียดนามพุ่งแตะระดับสูงสุดในประวัติการณ์เหนือ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสคาดว่าไม่ อีกไม่นานนี้จะทุบสถิติรอบใหม่ซึ่งเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศหรือสภาวะโลกร้อนตามรายงานของสำนักข่าว บี บี ซี อย่างไรก็ตามสื่ออังกฤษนะครับแห่งนี้ทำผิดพลาดเมื่อรายงานเกี่ยวกับประเทศไทยโดยระบุว่าเป็นจังหวัดที่ร้อนที่สุดได้แก่ มาร์ค โปรวินิสนะครับซึ่งข้อเท็จจริงคือจังหวัดตากซึ่งเขาก็เขียนผิด นะครับในขณะที่จีนก็เพิ่มคลังสำรองทองคำ หกเดือนนะฮะติดต่อกันนะฮะท่ามกลางวิกฤตธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกากำลังล่มสลาย จีนเพิ่มคลังสำรองทองคำของประเทศ เป็นเดือนที่หกติดต่อกันในเดือนเมษายนสู่ระดับ หกสิบหกจุดเจ็ดหก ล้านออนซ์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ตันท่ามกลางการตื่นตระหนกของทางการเงินของโลกที่มีชนวนมาจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เชิงรุกของสหรัฐอเมริกาอันนำมาซึ่งวิกฤตธนาคารที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณ เวลานี้ นะครับในขณะที่ตีนผีซิ่งขยี้ผู้คนบนถนนเท็กซัสฮะมีคนเสียชีวิตไปเจ็ดรายได้รับบาดเจ็บ จำนวนมากเลยทีเดียว มีผู้คนสัญจรไปมาเสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดรายได้รับบาดเจ็บหลายคนนะครับเกิดเหตุ รถอเนกประสงค์หรือ เอส ยู วี คันหนึ่งพุ่งเข้าใส่ผู้คนริมถนนใกล้ศูนย์พักพิงคนไร้บ้านแห่งหนึ่งซึ่งให้ความดูแลคนต่างด้าวในบราวน์สวิสรัฐเท็กซัสจากการเปิดเผยของทางฝั่งตำรวจนะครับในขณะที่สันนิบาตอาหรับนะทำให้สหรัฐอเมริกาหัวเสียปรากฏว่าคืนความสัมพันธ์อันดีให้กับซีเรียอ้าแขนรับกลับมาเป็นสมาชิกเรียบร้อย สันนิบาตอาหรับนะครับอ้าแขนรับซีเรียกลับเข้ามารวมกลุ่มนะครับหลังจากที่ระงับสภาพของสมาชิกนานกว่าหนึ่งทศวรรษ ท่ามกลางความพยายามระดับภูมิภาคในการผลักดันคืนความสัมพันธ์อันเป็นปกติกับประธานาธิบดีบาซาอันอัสซาสการเคลื่อนไหวที่เรียกเสียง วิพากษ์วิจารณ์ฮะและก็ความไม่พอใจอย่างมากจากสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่โดนตุรกีปฏิเสธสหรัฐอเมริกาถึงขั้นเงิบเลยทีเดียวฮะหลังขอเข้า ตรวจระบบนะครับ เอส สี่ร้อย นะที่ผลิตโดยทางฝั่งของรัสเซีย รัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีปฏิเสธนะครับว่าสหรัฐอเมริกาได้ขออนุญาต ขออภัยฮะ รัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีเปิดเผยว่าสหรัฐได้ขออนุญาตตุรกีเพื่อเข้าถึงระบบป้องกันทางอากาศหรือ เอส สี่ร้อย ที่ผลิตโดยรัสเซียหรือไม่ก็ส่งมอบระบบดังกล่าวให้กับยูเครนซึ่งทางตุรกีได้ปฏิเสธเพราะการทำเช่นนั้นจะเป็นการทำลายอธิปไตยและความเป็นเอกราชนะครับของประเทศของตนเอง ในขณะที่หนุ่มจีนลงทุนเดินทาง สองพัน กิโลเมตรนะครับ ใช้ลำโพงขอพรถึงหูพระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่ ชาวจีนคนหนึ่งพยายามทำให้ทุกคน ชาวจีนคนหนึ่งพยายามทำให้ทุกความปรารถนาของเขาเป็นจริงด้วยการลงทุนเดินทางระยะทางกว่า สองพัน กิโลเมตรไปยังที่ตั้งของพระพุทธรูปขนาดใหญ่องค์หนึ่งจากนั้นได้ใช้ลำโพงส่งเสียงคำภาวนาของตนเองดังลั่นนะครับหมายให้ท่านได้รับฟังนะครับอีกเรื่องหนึ่งฮะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยปรากฏว่าเป็นที่ฮือฮาสื่อนอก อวยอุ๊งอิ๊งนะครับพาพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง หลังมุ่งมั่นหาเสียงคลอดลูก ก่อนเปิดคูหา สำนักข่าวเอเจนซี่และสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าพานแพทองธารชินวัตรนะครับผู้สมัครพรรคเพื่อไทย เป็นที่จับตาจากสื่อนอกหลายสำนักที่ชี้ไปว่าจะชนะเลือกตั้งและขึ้นนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เหมือนทักษิณชินวัตรซึ่งเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี และกำลังลี้ภัยในต่างแดนมุ่งมั่นออกหาเสียงอย่างหนัก คลอดบุตรไม่กี่สัปดาห์ก่อนวันเลือกตั้ง นะครับ The Guardian ของอังกฤษรายงานว่าแพทองธารชินวัตรวัย สามสิบหก ปีลูกสาวอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับทักษิณชินวัตรที่กำลังลี้ภัยในต่างแดนปรากฏตัวทางวิดีโอคอลจากโรงพยาบาลชื่อดังในกรุงเทพสวมแจ็คเก็ตสีแดงสดนะพรรคเพื่อไทย ส่งเสียงไปยัง ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า นะครับซึ่งก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับซึ่งก็มีการประเมิน จากศาสตราจารย์ดรนิธินัทนะครับพงศ์สุทธิรักษ์ ประจำคณะรัฐศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ให้ความเห็นกับ เอ พี ว่าเธอกำลังเชื่อมโยงกับผู้มีสิทธิ์ฐานเสียง ซึ่งผมคิดว่า เธอนั้นมีความพยายามมีความสามารถพิเศษที่ได้รับมาจากพ่อของเธอในแง่การปราศัยการเข้าถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งการปราศัยต่อหน้าฝูงชนจำนวนมากและยังหาเสียงในขณะที่ทำการตั้งครรภ์ด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะสิ่งที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องที่สันนิบาตอาหรับเนี่ย มีการรับซีเรียนะฮะเข้าร่วมกับสันนิบาตอาหรับนะครับที่ผ่านมากว่าหนึ่งทศวรรษฮะ สหรัฐอเมริกาใช้หลักการแบ่งแยกและปกครองนะครับทำให้ซีเรียประเทศที่เป็นประเทศสวยงามกลับกลายเป็นประเทศแห่งสงคราม หลังจากที่ ซีเรียนะครับเอาชนะสงครามอัสซาดสามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้โดยมีรัสเซียให้การสนับสนุนโดยใช้ ซีเรียเป็นสมรภูมิสหรัฐอเมริกาก็ไปเปิดสงครามในอัฟกานิสถานก็แพ้สงครามในอัฟกานิสถานซึ่งรัสเซียก็ให้การสนับสนุนเช่นกันต่อมา ก็เป็นสงครามในซีเรีย นะครับสหรัฐอเมริกาก็ให้การสนับสนุนฝั่งยูเครนซึ่งตอนนี้ไม่มีแนวโน้มเลยนะครับว่ายูเครนจะชนะ สงครามในครั้งนี้ตอนนี้ยูเครนเสียเมืองไปแล้วสี่เมือง นะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้กลุ่มตะวันออกกลางหรือกลุ่มอาหรับทำการจับมือกันเรียบร้อย นะครับและกำลังทำการต่อต้านฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญ เป็นเรื่องฮือฮาก็คงมีสองเรื่องแหละตอนนี้ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐอเมริกาขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งปรากฏว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วถึงสิบครั้ง การขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ยังคงมีการประเมินจากนักวิเคราะห์นะครับว่าจะส่งผลทำให้ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานั้น จะ มีผลกระทบจากธนาคารต่างๆมากกว่า สองพันสี่ร้อย แห่งจะล้มลงจากทั้งหมด สี่พันแปดร้อย แห่ง นะครับในขณะที่จีน ปรากฏว่าเพิ่มเงินทุนสำรองภายในประเทศ อีกหกเดือนนะฮะเพิ่มสูงขึ้นเป็นหกกว่าๆแล้วนะฮะซึ่งสูถือว่าค่อนข้างจะ สูงมากนะครับสำหรับ จีนนะฮะสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ตันเลยทีเดียวแต่ประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับพวกเราสื่อนอกกำลังวิเคราะห์นะครับว่าอุ๊งอิ๊งลูกทักษิณชินวัตรกำลังจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีและมีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่เธอกำลังเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆเธอก็ยังยินยอมนะครับออกมาเคลื่อนไหว ในการหาเสียงนะฮะวิดีโอคอลไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะในบางประเทศ อย่างฟิลิปปินส์นะ เมื่อก่อนนี้เฟอร์ดินานด์มาโกสนะฮะก็มีการทุจริตคอร์รัปชันสุดท้ายต้องหลบหนี นะครับและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ไม่ต่างจากทักษิณชินวัตรปัจจุบันเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ปังปัง นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกา นะฮะเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี โดยให้ลูกสาวนะฮะของอดีตประธานาธิบดีนะครับ ดูริโก ตูเตอร์เต้เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดี นะครับเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นนะสื่อนอกกำลังวิเคราะห์นะครับตามโพลต่างๆสื่อนอกกำลังจับตามองว่าลูกสาวทักษิณชินวัตร นะครับซึ่งบิดาลี้ภัยจากกรณีการทุจริตคอร์รัปชันถึงยี่สิบสองคดีนะฮะเขามองว่าอาจจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ